กับโดยเฉพาะคนใน Facebook ไว้แล้ว ว่าจะพูดก็ต้องมาพูด จะเรื่องที่จะมาพูดเนี่ยถ้าถามผมก็มีเรื่องแรก ก็ ผมจะลองกดดูอีกทีนะว่าผมสุขผมเชิญใครได้ยังมันก็ขึ้นว่า unlock มันก็ยังขึ้นว่าล็อกอยู่ดีนะครับผมไม่มีสิทธิ์ดึงใครได้ ก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ คือถามว่าไปบ้านฟ้าได้ไหมก็ว่าไปได้อะครับแต่ว่า คือ เราอยู่ในโลกที่แม่ง ผมไม่รู้นะผมฟังเอกรัตน์ตะเคียนนุชเยอะเกินไปหรือผมดูสุทธิชัยหยุ่นเยอะเกินไปหรือเปล่าผมรู้สึกว่าไอ้สองคนเนี้ยทั้งไอ้สุทธิชัยหยุ่นและไอ้เอกรัตน์ตะเคียนนุชของผมเนี่ยมันทำให้ชีวิตผมยากชิบหาย วันๆมาแม่งก็แพร่มแล้วว่าโลกนี้จะไปสู่การ disruption และ disruption มากๆอยู่ต้องใช้โซเชียลเพื่อให้ตัวเองอยู่ใน status อันใดอันหนึ่งตลอดเวลาเพื่อตัวเองจะต้องรักษาอะไรไว้ผมบางทีผมมานั่งกินยาแล้วก็นอนคิดเฮ้ยนี่กูจำเป็นถึงขนาดนั้นเลยเหรอวะ ที่กูจะต้องรักษา charisma หรือ status อะไรบางอย่างอะ เพื่อให้ได้อยู่ในสังคมต่อไปและได้ออกทีวีไป แล้วเราก็ต้องมาทำตามกติกาตามแอปพลิเคชันต่างๆโดยเราไม่ได้มีอิสระหรือ free speech ในการพูดเลย หรือมีกติกาแปลกๆมาตลอดมีอัลกอริทึมแปลกๆมาตลอดมีคำสั่งแปลกๆมาตลอดหรือมีการงดการเข้าถึงด้วยวิธี โง่ๆมาตลอด ตอนนี้ก็เลยต้องถามฮะคือผมเข้าใจคุณก็บอกผมก็เป็นนักไลฟ์บ้านฟ้ามาก่อนผมก็ไม่เถียงผมก็รู้ว่าเป็นยังไงเมื่อก่อนผมก็ StreamYard กับพี่แป้งอยู่ว่าเป็นยังไง เนี่ยแล้วพอผมทำเองก็เป็นแม่งเป็นแบบเนี้ย ก็ ต้นผมรู้สึกว่าไม่โอเคอ่ะ คือของพวกนี้มันควรจะต้องเป็น user friendly interface ในความรู้สึกผมนะ หมายว่าไอ้หามึงก็ต้อง ใช้ง่ายอ่ะเอาเขาอยากไลฟ์ก็ไลฟ์เขาอยากจะเชื่อมกับใครก็เชื่อม นี่ตั้งกติกาต้อง1,000 คนขึ้นคืออะไร ต้องตั้งกติกาว่า ต้อง30 นาทีขึ้นคืออะไร ต้องอย่างน้อยติดกัน3 วันถึงจะเชิญเพื่อนได้คืออะไรสรุปกูแม่งไม่ต้องคบหาใครแล้วชีวิตกู อย่างเงี้ยเหรอ แล้วยังไม่รวมแบบมีพวกตลาดล่างมาหาผมเบะปากร้องไห้อีก คือแบบคืออะไรอ่ะ บางทีน่าคิดนะฮะ ผมคิดว่าผมไป ออกรายการต่างๆเนี่ยโหนกระสงโหนกระแสคนดังนั่งเคลียร์ชัดๆเนี่ยผมมีมูลค่านะครับแต่นี่ผมก็มานั่งคุยกับพวกคุณก็ฟรีกับพวกคุณเนี่ย ถ้าคุณแม่งไม่ให้กำลังใจผมก็ไม่ต้องถมถุยใส่ผมก็ได้ ผมก็มีเรื่องที่ผมอยากเล่าในประเด็นที่มีความรู้สึกว่าแม่งสื่อไม่ทำสื่อไม่ทำเราก็ต้องพูดเอง เรารู้สึกว่าเรารู้สึกไม่ปลอดภัยเราก็อยากมีทนาย มาขึ้นจอด้วยกันแต่ก็ขึ้นไม่ได้ เรานัดนักข่าวช่อง3เอาไว้ขออภัยนักข่าวไทยรัฐเอาไว้ก็ดึงขึ้นไม่ได้ แฟร์กับผมที่ไหนอะ ผมต้องบอกว่าโลกดิจิตอลแม่งไม่เคยแฟร์กับผมเลยและไอ้สิ่งที่อาร์ตเอกรัตน์ตะเคียนนุชกับไอ้สุทธิชัยหยุ่นแม่งพูดเนี่ย คือเขาพูดเหมือนในโลกเหมือนมันจะดีนะแต่สำหรับผมก็คือมึงแย่ แย่คืออะไรมึงถูกมัดมือมัดตีนทุกทางต่างหาก มันพยายามบังคับให้มึงอยู่ในภาวะ Red Ocean โดยที่ไม่จำเป็นต่างหากหรือเปล่า ผมเชื่อว่าอัลกอริทึมในระบบคอมพิวเตอร์ผมเชื่อว่าลูกของทนายผมอ่ะมันสามารถปล่อยให้คนเห็นได้เยอะๆก็ทำได้ แต่พวกมึงเลือกจะไม่ทำไง พวกมึงเลือกจะตั้งกติกาอะไรบางอย่างเพื่อกดขี่เอาไว้เพื่อข่มเอาไว้หรือเพื่ออะไรผมไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรอ่ะแต่ผมว่าอย่างนั้นแหละขออภัยนอกเรื่องไปไกลก็ตามสัญญาแล้วกันก็ถ้าต้องพูดคนเดียวคือต้องพูดคนเดียว ขอลองกดอีกครั้งนะครับอินไว้เพื่อนเนี่ย ก็ยังกดไม่ได้ครับเขาไม่ยอมให้แน่นอนก็ต้องเริ่มคนเดียว ผมโดน ลูกหาบ คุณอาเรวัต มาตำหนิผม ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าลูกหาบของคุณอาเรวัตเนี่ย ไม่มีสมอง หรือสมองหาย หรือบุพการีที่บ้านไม่ได้สั่งสอนในคุณงามความดีหรือความถูกต้องศีลธรรมจรรยาอะไร คือผมถามไม่เฉยครับว่าการใส่เครื่องแบบ ย้ำนะครับว่าการใส่เครื่องแบบ แล้วกอดจูบ กับแฟนตัวเองในวันแต่งงานในการพรีเวดดิ้งหรือหาเหวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันน่ารังเกียจหรือขยะแขยงจริงเหรออันนี้ผมใช้คำของคุณอาเรวัตนะครับเพราะคุณอาเรวัตอ้างว่ามันผิดวินัย มันน่ารังเกียจมันน่าขยะแขยง มันไม่เหมาะสม มันก็มีคำถามขึ้นมามากมายครับว่าผมก็ไปหารูปพรีเวดดิ้ง ซึ่งเป็นรูปพรีเวดดิ้งของชายหญิงปกติ ถ้าพรีเวดดิ้งชายหญิงปกติเขาก็กอดกันนี่หว่า เขาก็จูบกันนี่หว่า เขาก็หอมกันนี่หว่า แล้วมึงจะบอกลูกหลานยังไงวะว่าประเทศไทยเรามีพรบสมรสเท่าเทียมในเมื่อมันมีคนอย่างอาเรวัตอ่ะแม่งออกมาพูดแบบเนี้ย ว่าฉันยอมรับนะพรบสมรสเท่าเทียมแต่ฉันรับไม่ได้ฉันรังเกียจฉันขยะแขยงประทานโทษครับอาเรวัตครับด้วยความเคารพนะครับ ถ้าอาบอกว่าอาจะสนับสนุนความสมรสเท่าเทียมแต่อาใช้คำว่ารังเกียจและขยะแขยงอาไม่ต้องมาสนับสนุนพรบสมรสเท่าเทียมหรอกครับ อาหาเวลาเนี่ยเดินไปข้างวัดสะเกตไปซื้อมะพร้าวน้ำมะพร้าวสดๆมาล้างหน้าอาเล่นดีกว่าอาอย่ามาพูดแบบนี้เลยอาพูดเหมือนตบหัวแล้วลูบหลังคนไทยอ่ะ และอาต้องเคารพนะครับ กฎหมายเนี่ยมันเป็นพรบเนี่ยเป็นพระราชบัญญัติที่ได้รับการโปรดเกล้าจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลงมาหัวกฎหมายเนี่ยมันก็มีพระปรมาภิไธยอยู่ แล้วผมถามว่าคุณเป็นผู้รักษากฎหมายอ่ะ คุณแม่งไม่เคารพพรบฉบับเนี้ย คุณแม่งไม่เคารพพระปรมาภิไธยซึ่งแม่งแปะอยู่บนหัวพรบฉบับเนี้ย แล้วคุณก็มาบอกว่ารังเกียจขยะแขยงต้องลงโทษทางวินัย แต่ในทางกลับกันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระมหากรุณาธิคุณมากอะผมบอกเลยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระมหากรุณาธิคุณมาก ถ้าใครตามข่าวจะเห็นว่าทรงพระราชทานของขวัญและทรงพระราชทานดอกไม้ให้กับข้าราชการในพระองค์ ที่เป็นการสมรสเท่าเทียม ผมยังไม่เห็น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะสั่งลงพระราชอาญากับ ข้าราชการเหล่านั้นเลยทั้งที่เป็นข้าราชการในพระองค์สมรสเท่าเทียมชายชาย กับมอบดอกไม้ กับมอบของขวัญ ก็มีแต่ไพร่ที่เกษียณแล้วเนี่ยแหละครับเป็นไพร่นะครับไม่ได้เป็นเจ้าคุณเป็นแค่ไพร่คนหนึ่งที่เกษียณ แล้วคุณก็ มาบอกว่าผิดทางวินัยน่ารังเกียจน่าขยะแขยง ผม ไม่รู้นะคนเจนนี้ อาจเป็นแบบนี้กันอยู่แล้วหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นะครับ กดแชร์ให้ช่องอาจารย์ด้วยเพื่อเปิดการมองเห็นค่ะก็ทำเลยครับผมทำไม่ค่อยเป็นนะครับ แล้วก็ คนดีทำไม ไปยุ่งยากยุ่งยากจริงครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่า มีใครเคยเจอไหมนะครับว่าถ้าเราจะเชิญเพื่อนจะต้องไลฟ์อย่างน้อย3วันและจะต้องไลฟ์ต่อครั้งไม่ต่ำกว่า30นาทีอ่ะ ผมว่าผมไม่เคยได้ยินอันนี้นะผมเคยได้ยินแต่ว่าอาจจะไลฟ์ได้เนี่ยต้องมีคน 1,000 แล้วผมก็ได้รับความกรุณาจากพี่ตานารากรติยายนแกช่วยหาคนมาให้ 5,000 จากในรายการเคลียร์ชัดๆก็อันนั้นขอบคุณ จานกดน้องฟุกมีปุ่มอินไว้ไหมมันไม่มีปุ่มเฮียอะไรเลยครับมันพอกดปุ๊บมันขึ้นคำว่าล็อก บวก yes แล้วก็มันเขียนว่า check requirement ถ้า you อยากจะเชิญให้ได้ you จะต้องไลฟ์ขั้นต่ำที่30 minute และ you จะต้องไลฟ์ separate three separate day แล้วมึงจะให้กูว่าไง มันไม่มีปุ่มให้อินไว้อ่ะ กูไม่ได้กวนตีนนะ ก็บอกทุกท่านแล้วครับว่าทำไม่ได้ผมทำไม่ได้จริงๆไม่ยอม ไม่มีปุ่มอินไว้แต่ผมคลิกอย่างผมยกตัวอย่างที่ผมนัดคุณเอกรัตน์ตะเคียนนุชว่าเนี่ยอดีตนักข่าวที่เหมือนจะตายไปแล้วนะครับเขาก็ ผมก็เนี่ยมี friend นะเขาผมกดไปที่โปรไฟล์เขาแต่ไม่มีปุ่ม อินไว้ให้ขึ้นมา ก็อย่างที่บอกครับ The show must go on ก็ ต้อง นั่นเอง ก็จะเอายังไงอะครับเอาผมเห็นเหมือนองคาพยพผมตอบเริ่มมาคอมเมนต์กันแล้วทั้งทนายเป้งเพราะพวกคุณเลทกันหมดเลยไม่มีใครตรงเวลากับผมเลยทนายเป้ง คุณเอกรัตน์แล้วก็คุณฟุก ก็ถ้าคุณเนี่ยองค์ประชุมครบแล้วคุณจะเอายังไงคุณจะให้ผมยุบไลฟ์นี้ทิ้งแล้วพวกคุณจะเปิดไลฟ์ใหม่ก็เอาผมไม่มีปัญหาถ้าคุณจะแก้ปัญหาด้วยวิธีนั้นผมก็เอา แล้วก็มาคุยกัน แต่ด่าแหละ ผมรู้สึกว่า คนแต่ผมยืนยันคำพูดผมจริงๆนะครับ ที่ผมด่าเอกรัตน์กับคุณสุทธิชัยหยุ่นเมื่อกี้เนี้ยพวกมึงทำให้ชีวิตกูยากมากมึงทำให้กูต้องยอมศิโรราบกับเทคโนโลยีอะไรก็ไม่รู้อะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยมันเป็น blue ocean เราต้องสู้เพราะถ้าเราไม่สู้นะเราจะตายวันหนึ่งเราจะต้องนั่นนู่นนี่เราจะตุยเราจะไม่ได้อยู่ในสังคมโลก สรุปชีวิตกูจำเป็นขนาดนั้นเลยวะกูว่า Netflix กับอะไรวะ กับ Disney Plus แม่งจำเป็นกับชีวิตกูมากกว่าของพวกนี้ไหมแต่ก็นั่นแหละครับก็ เขารุ่นใหญ่แล้วคุณสุทธิชัยก็ต้องตามแก มันเป็นกฎใหม่ของ TikTok ฮะ ให้น้องไลฟ์แล้วเชิญอาจารย์แดงอ้าวก็เนี่ยก็ตกลงการฟุกจะเอายังไงแต่ฟุกเขาบอกเดี๋ยวเขาจะไปขับรถ5 ทุ่ม พี่เป้งทำได้ไหมล่ะ หรือเอกรัตน์จะเป็นคนเปิด อาจารย์ทานข้าวหรือยังคะทานแล้วค่ะวันนี้ทานผัดหมี่ฮกเกี้ยนค่ะ ทานกับอีชัยของคุณแพรรี่เขาน่ะ อาร์ตจะเป็น head ของคือตอนนี้คืออาร์ตเนี่ยเข้าใจว่าขับรถคืออาร์ตกับ คือที่ผมเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางก็คือทั้งคุณฟุกและคุณอาร์ตจะมีปัญหาเรื่องรถ แล้วก็พี่เป้งผมไม่แน่ใจว่าตบะเดชะพลวะปัจจัยบน TikTok เนี่ยใครหนากว่ากันระหว่างผมกับเขาผมก็เลยคิดว่าเอาตัวเองเป็นเกณฑ์ คุณอาร์ตบอกไม่สะดวกค่ะเนี่ยก็เห็นมาก็บอกแล้วก็แล้วก็ฉายเดี่ยวกูก็บ่นของกูเป็นคนเดียวตามภาษาทำไงได้ถ้าไปก้าวล่วงใครทนายผมก็ช่วยไปประกันตัวด้วยแล้วกัน เข้าของฟุกอาจารย์เอาฟุกก็เปิดสิจ้าจะได้ออกแต่ฟุกจะขับรถหรือเปล่าล่ะฟุกบอกฟุกจะขับรถ ผมก็พูดไปเรื่อยๆแล้วกันก็ แปลกเขาไม่ยอมรับผมดีลกับโปรดิวเซอร์อยู่ช่องสองช่องเนี่ยเขาก็อยากทำเรื่องนี้นะ แต่อาเลือกที่จะมึนใส่นักข่าว เมื่อกี้น้องทักอยู่ น้องไหนอะยังไม่เห็นอะไรเลยอะ กูจะบ้าตายเอางี้นะครับผมขออยู่ให้มันครบ30นาทีก่อนละกันเพื่อให้บาง requirement ผมมันหายไปเพราะว่าถ้าผมอยู่กับตรงเนี้ยแค่สัก22นาทีแล้วผมทิ้งไปผมก็ต้องมานั่งเริ่มต้นใหม่ผมก็ไม่เข้าใจว่า ไอ้ TikTok นี่จะมาเก็บเลเวลอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันผมก็แค่แปลกใจ ขาดีขึ้นหรือยังครับขาดีขึ้นแล้วครับแต่ก็ผมจะใช้คำมันดีๆทรงๆอะครับ ผมก็เข้าใจนะว่าแพทย์ผมมาเจตนาดี คือเขาให้ ผ้าก๊อซสำเร็จรูปที่เป็นสูตรกันน้ำ ถ้าใครนึกภาพออกมันจะเป็นแผ่นมีกระดาษแล้วคลี่กระดาษออกแล้วแปะไปบนแผลแล้วก็ลอกกระดาษซ้ายลอกกระดาษขวาออกแล้วก็ลอกกระดาษบนลอกกระดาษข้างมันก็จะกลายเป็นพลาสติกใสๆหยุ่นๆแล้วก็หุ้มแผล แต่ผมก็ตั้งคำถามกับตัวเองขึ้นมาว่า ชีวิตกู ต้องการ ผ้าก๊อซกันน้ำทั้งวันจริงเหรอ สองแผลของกูเนี่ยต้องการผ้าก๊อซกันน้ำจริงๆเหรอ ผมก็ เริ่มรู้สึก คิดนะแต่ก็ไม่กล้าไปบริพาทหมอเจ้าของไข้ผม เหมือนมึงวางยากูอะ เหมือนมึงทำให้กูแผลกูแม่ง ต้องเป็นไปนานจนฝากประกันหยุดจ่ายอ่ะผมใช้คำนี้กันแล้วกัน ผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นทริคอย่างหนึ่งซึ่ง ไม่ค่อยจะน่ารักในความรู้สึกผมนะ ไม่อยากไปกล่าวหาท่านแต่แอบคิดไม่ได้ ผมมาแก้ปัญหาด้วยการหนึ่ง ไปซื้อผ้าก๊อซ แบบเดียวกันแต่ว่าไม่กันน้ำเพื่อให้ระบายน้ำได้และจะใช้ผ้าก๊อซแบบกันน้ำที่แพทย์จ่ายมาเฉพาะเวลาที่จะโดนน้ำเช่นอาบน้ำเช่นว่ายน้ำเช่นจากุซี่เช่นไปซ่องหรืออะไรก็แล้วแต่เราค่อยใช้ ผ้าก๊อซแบบกันน้ำ ที่โรงพยาบาลจ่ายมาแต่นอกนั้นผมจะใช้ผ้าก๊อซปกติที่ซื้อจากร้านขายยาที่แบบ สามารถระบายอากาศได้เพราะปัญหามันคืออะไรรู้ไหมครับคุณถามเรื่องขาผมเนี่ยผมเล่าแล้วแม่งยาว แผลตอนที่ผมไปหาหมอนะครับคือแผลมันเริ่มเกิดอ่ะมันแค่ปลายปากกาเนี่ย Galaxy Note ผมเท่านั้นแหละ แผลวันที่เกิดนะ ไม่รู้ว่าไปคานเข่าแล้วก้มเร็วเจอว่าพรหมเสนาบดีอ่ะแล้วไปก้มคุกเข่าเร็วหรือยังไงก็ไม่รู้อ่ะแล้วก็ก้ม แล้วก็ฟุบ จะว่าล้มก็ไม่ล้มอ่ะจะว่าคานเข่าก็ไม่คานเข่าอ่ะแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเพราะมันไม่ได้รู้สึกอะไร แล้วก็มารู้สึกตอนที่มันมาย่างเนื้อแล้วน้ำมันมันกระเด็นอ่ะ มันก็รู้สึกพอรู้สึกปุ๊บก็ ไอจะไปหาหมอเลยก็ใช่ที่มันยังมีภารกิจที่ต้องรับผิดชอบอยู่ก็ต้องอยู่รับผิดชอบไป2 วัน พอวันสุดท้ายเนี่ยหลังจาก2 วันวันสุดท้ายเนี่ยแม่งบวมเลยครับ แม่งตึงครับ พอมันตึงมันบวมเรารู้แล้วเรารีรอไม่ได้พอทำเสร็จปุ๊บโยนงานให้แม่ชีโยนงานให้คนอาสาแล้วก็ลูกจ้างที่จ้างมาเนี่ยช่วยกันจัดการผมก็บึ่งไปโรงพยาบาลหมอก็จับขูดครับ เพราะมันไปไกลมากแล้วแผลผมอะ ตอนนั้นวันที่หลังจากแผลที่จะแค่เนี้ยปลายปากกาเนี่ยก็กลายเป็นแผลประมาณสักเหรียญ50 ตังค์25 ตังค์50 ตังค์ แล้วก็ทุกวันนี้แผลผมแม่งก็ใหญ่เรื่อยๆครับจนทุกวันนี้แม่งม่วง ผมว่าน่าจะเอาแบงค์20มาพับครึ่งนึงได้แล้วอะครับตอนเนี้ย ก็แต่ไม่เจ็บ ออกตัวไว้ก่อนไม่เจ็บไม่ปวดแต่อาจมีไข้บ้าง ก็ประมาณนั้นแหละครับยังไม่ตัดขาและยังไม่ตายที่ว่ามีข่าวว่าตุตุไม่ใช่ผมนะครับไอ้ที่ตุตุนั่นน่าจะหมายถึงอาจารย์ตุลอาจารย์คมกิจอุยเต็กเข่งที่ มหาลัยศิลปากรไม่ใช่ผมนะครับ <sighs> ก็ อ้าว13 new message ขออนุญาตเข้าไปดูใน message ก่อนนะครับ อ๋อขูดแผลใช่ครับหมอ เขาขูดเสร็จแล้วก็รีดแผลเพื่อให้หนองและก็สารคัดหลั่งหรือของเหลวอะไรที่มันดูสกปรกในแผลออกมาใช่ครับหมอทำอย่างนั้นจริงๆขูดแบบโหดสัตว์มากแต่ก็ยอมครับ ติดเชื้อเหรอถูกต้องครับติดเชื้อครับตอนนี้ก็กินยาฆ่าเชื้อ2ตัว AMK 1ตัวแล้วก็อะไร คา ดีนสักอย่างอีก1ตัวแล้วก็ยาฆ่าเชื้อแบบทาอีก1ตัวแล้วก็ยาแก้อักเสบยาแก้ปวดแก้อักเสบอะคล็อกเซียอีก1ตัวตอนนี้ทานอย่างนี้อยู่ครับ ก็ยังไม่ถึงขั้นต้องให้ยาฆ่าเชื้อทางกระแสเลือดแต่ก็กินยาฆ่าเชื้อหลายตัวอยู่ครับ มันติดเชื้อถูกต้องครับขอบพระคุณมากครับ ผมก็ยังทำไม่ได้นะครับตอนนี้ผมเหลือ27นาทีเรียนคุณ อะไรวะคุณฟุกถ้าคุณพร้อมผมจะออกพอผมครบ30นาทีผมจะออกแล้วเราไปต่อกัน ไหม หรืออย่างไรดี อันนี้ถ้าคุณฟุกมาหรือพี่เป้งถ้ารู้สึกพี่เป้งคิดว่าพี่เป้งรับได้ก็พี่เป้งเป็น host เอาไหมหรือพี่เป้งจะติดปัญหาเดียวกับผมหรือเปล่าอย่างที่ผมเจอเนี่ย เดี๋ยวผมแคปไว้ให้ดูก็ได้ แม่ง ผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน ว่าเขาต้องการอะไรจากผมนักหนาไอแอปพลิเคชันเนี้ย เนี่ยบางทีเราก็เป็นทาสแอปพลิเคชันกันแต่ผมเข้าใจว่า อาร์ตเขาชอบ คุณสุทธิชัยเขาชอบความเปลี่ยนแปลง เขาชอบเทคโนโลยี แต่ก็ไม่ได้สำหรับทุกคนนะครับ ผมเชื่อว่าผมกับทนายผมเหมือนกันนะผมกับทนายผมขับรถ ทนายผมขับรถอายุประมาณ30กว่าปีอ่ะ ผมมาขับรถอายุประมาณเกือบ50ปีอ่ะคือชีวิตกูไม่ได้จำเป็นจะต้องชอบอะไรที่แม่งทันสมัยอ่ะคุณนึกภาพออกไหมฮะ <laughs> คือไม่ได้ บางอย่าง ดีก็ดีฮะบางอย่างไม่ดีก็ไม่ดีคือบางคนอาจจะ ไม่รู้นะ พูดยาก เดี๋ยวอีกหน่อยอาจารย์ก็คล่องปัญหาไม่ได้เกี่ยวกับผมครับผมมาคล่องอยู่แล้วแต่มันมาจำกัดผมเองโดย แหมภาษา with no good reason นะครับคืออยู่ๆก็มาบอกว่าอยากจะเชิญเพื่อนเหรอ ต้อง ไลฟ์ก่อนนะให้ได้30นาทีและต้องไลฟ์แยกกัน3วันนะ ถึงจะเชิญเพื่อนได้ คุณว่าการอยู่ๆเด็กรุ่นใหม่อย่างผมเข้ามาตั้งกฎกับผมอย่างนี้แฟร์ไหมล่ะ คุณคิดดิแล้วถามว่าคนที่ก่อนหน้าผมอะอย่างพวกคุณอะที่มาก่อนหน้าผมคุณเคยเจอกฎแบบนี้ไหมล่ะ คุณไม่รู้คุณไม่ได้เจอแบบผมคุณก็ไม่เข้าใจความรู้สึกผมใช่ไหม ผมเนี่ยเป็นคนมนุษย์ที่ชิงชังเทคโนโลยีพอสมควรอยู่แล้วพอเจออย่างนี้ยิ่งชิงชังเข้าไปอีก คิดเหรอว่าอะไรนะมึงทำตัวให้น่ารักน่ารักสิเดี๋ยวกุหลาบก็จะมาเพชรก็จะมาโอ้โหมึงหักเงินกูเท่าไหร่ ผมไม่อยากจะบ่นว่ามึงหัก GP กูเท่าไหร่ กูเห็นผมไม่รู้นะว่าคนที่เข้ามาก่อนมานานแล้วอ่ะคุณโดนหักค่า GP กุหลาบกับเพชรเท่าไหร่แต่ของผมคนยุคผมนี่หัก GP กับ 70% นะครับซึ่งผมตกใจมากแม่งแพงกว่า Grab แพงกว่า <laughs> อะไรทั้งปวงอีก Grab ยังหัก GP แค่ 37% น่ะ แต่อันนี้เขาหัก GP คุณเยอะมากนะครับ กว่าจะได้กุหลาบดอกหนึ่งเราจะต้องพูดอะไรให้ถูกใจคน ขนาดไหนจริงบ้างเท็จบ้างก็ไม่รู้ โอ้อย่าให้ผมบ่นเลย อ้าวผมถามมีใครผมถามจริงมีใครได้ตังค์จากไอ้เรื่องพวกนี้มั่ง ผมเห็นมีคนอวดกันจังเลยว่าฉันได้ตังค์จากตรงนั้นได้ตังค์จากตรงนี้ วันก่อนผมเห็นคุณปอนอ่ะปอนดอนนิวปอนดอนนิวใส่คุณปอนอ่ะ อัครวัตรอ่ะ แกพูดเลยนะว่าตอนทุกวันเนี้ยในแอปฟ้าแกมีคนตามล้านวิวแล้วแต่แกยังไม่ได้เงินสักบาทหนึ่ง หมายถึงมีล้านไลค์ล้าน follower อะ แกก็ยังไม่ได้ตังค์สักบาทหนึ่งด้วยเหตุผลทางเทคโนโลยี ทางเทคโนโลยีบางอย่างที่ทำให้แกได้เงินไม่ได้อะ เนี่ยแล้ว คนอย่างคุณสุทธิชัยหยุ่นคนอย่างไอ้อาร์ตเอกรัตน์จะไม่ให้ผมชิงชังเทคโนโลยีปะโถ ที่ เบื่อจะตายผมมีความรู้สึกว่า ทำไม ผมเลยเข้าใจความรู้สึกโดนัลด์ทรัมป์เลยไงว่าทำไมเขาต้องทำ เขาถึงปฏิเสธแอปพลิเคชันของอีลอน มัสก์แล้วเขาก็หันมาทำแอปพลิเคชันของตัวเองผมเข้าใจเลยเพราะบางที กติกาของพวกมึงมันเอาเปรียบคนเกินไปอ่ะ กติกา คือบางที นั่นแหละ พูดยาก นักไลฟ์ส่วนใหญ่มักจะมีช่องทางให้ donate โดยตรงค่ะ donate แบบลอดคุกอะค่ะ ผมยังไม่ ใจยังไม่ถึงพอสิครับ วันก่อนแพรรี่มา ขิงน้องได้เยอะเลยค่ะ หักจนหมดแต่จริงๆแต่ผมเห็นคนบางคนก็อวดจังอวดอะไรกันนะก็ไม่รู้ คุณฟุกผมครบ30 นาทีแล้วครับเราจะไปเจอกันไหมครับ ผมจะต้องออกไหมหรือผมจะต้องหรือคุณไม่อยากไอ้นั่นหรือจะให้ผมอยู่ต่อ ถ้าผมออกจากหน้านี้เข้าไปเช็ค message ได้ไหมหรือถ้าผมออกจากหน้านี้คือผมหลุดเลย อ๋อไปเล่าไว้ครับนึงจะถึงบ้านแล้วอ่ะ ก็ ผมก็มองว่าอา สำหรับผมนะอาเป็นสุภาพบุรุษแบบไหนผมไม่รู้ ถ้าอาเป็นสุภาพบุรุษผมว่าอาควรออกมาขอโทษไม่ใช่อามึนแล้วอาก็หายไป3 วันแบบเนี้ย บางทีมันน่าคิดนะครับ แล้วก็มันทำให้ผมเห็นเป็นและไอ้การที่อาเป็นแบบนี้มันทำให้ผมเห็นดุลพินิจของอาด้วยซ้ำว่าเฮ้ยช่วงตั้งแต่เวลาแกเริ่มต้นรับราชการจนวันสุดท้ายของแกเกษียณเนี่ยแกใช้ดุลพินิจแบบนี้จริงๆเหรอวะ แกไม่รู้ตัวหรอกครับว่าดุลพินิจแกมันเต็มไปด้วยอคติ แกไม่รู้ตัวหรอกครับว่าดุลพินิจของแกเนี่ยแม่งเต็มไปด้วยอคติมายาคติหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ คือถ้า ผู้ชาย ใส่ชุดยูนิฟอร์ม หอมกอดผู้หญิง ทำได้ ผู้ชาย ใส่ชุดยูนิฟอร์มทำอะไรบ้าบอคอแตก ทำได้อาไม่รู้สึกรังเกียจไม่รู้สึกขยะแขยง แต่ ถ้าผู้ชาย ใส่ชุดยูนิฟอร์มหอมแก้มกับผู้ชายในงาน ที่อยู่ภายใต้พรบสมรสเท่าเทียม อาบอกอารู้สึกรังเกียจและอารู้สึกขยะแขยงเนี่ยแหละครับถ้าอาเป็นแบบนี้นั่นหมายความว่าอากำลังอคติ ถ้าอาเป็นแบบนี้เนี่ยแหละครับ อากำลังเลือกปฏิบัติ และการพูดแบบนี้แสดงพฤติกรรมแบบนี้มันต้องทบทวนไปเลยด้วยซ้ำว่าไอ้คดีที่อาคุยนักคุยหนาในอดีตว่าดำเนินการอย่างนั้นอย่างนี้ใช้วิธีนั้นวิธีนี้ยุทธวิธีนั้นยุทธวิธีนี้เนี่ยถามต้องทบทวนกันแหละครับว่า ไอ้ดุลพินิจที่ใช้อ่ะ อคติหรือเปล่า ไอ้ดุลพินิจที่ใช้อ่ะเลือกปฏิบัติหรือเปล่า เพราะไม่งั้นตายฮะผมบอกเลยตุยกันทั่วบ้านทั่วเมืองเจอกันแบบเนี้ย บอกเลย <sighs> จริงๆอ่ะผมก็ไม่ได้อินหรอกนะ เรื่องอาเขาเนี่ย อาเรวัตของผมเนี่ย จะมีคนมาไปตัด จุดเด็ดมาให้ผมก็คือผมมาสนับสนุนนะ รอสมรสเท่าเทียมอ่ะเอ้ยอยากแต่งไปเลย แต่ผมรังเกียจอ่ะผมขยะแขยง ผมไม่ต่อต้านนะผมขยะแขยง จะพูดทำไม คืออย่างเงี้ยมึงไม่ต้องสนับสนุนกูหรอก ถ้ามึงบอกมึงจะสนับสนุนแล้วจะขยะแขยงเนี่ยสนับสนุนทำไม สนับสนุนเนี่ยก็ต้องการให้เปิดใจ ต้องการให้เห็นคนเป็นคนอย่างเท่ากันมนุษย์ถูกปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันนี่ต่างหาก เราต้องการแบบนี้ แล้วถ้าผู้ชายผู้หญิงสามารถลอดซุ้มกระบี่ได้ตามใจ ซึ่งไอ้ซุ้มกระบี่นี่ของสูงนะฮะ ก็เป็นของพระราชทานคุณก็เอามาเล่นกันเป็นซุ้มกระบี่ให้ลอดได้ตามใจหรือไปเอาปืนในค่ายไปเอาปืนในโรงพักมาให้ลอดซุ้มกันตามใจใส่ยูนิฟอร์ม หรือไปเอาปืนให้ภรรยาถ่ายพรีเวดดิ้ง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำแล้วป่วงๆเนี่ย หอมแก้มกันกอดจูบกันเอาเค้กป้ายหน้ากันถ่ายพรีเวดดิ้ง อาจไม่รู้สึกรังเกียจของเหล่านั้นมั้งแหละครับ ถ้าอาไม่รู้สึกเลยอารู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นทำได้โดยชอบแล้วอามารังเกียจเฉพาะสมรสเท่าเทียมเนี่ย นั่นนะครับอากำลังมีอคติ และอากำลังเลือกปฏิบัติแต่อาไม่รู้ตัว ต่อให้อาจะพูดพร่ำพูดของอามากแค่ไหนว่าผมสมรสเท่าเทียมนะครับผมสมรสเท่าเทียมดีผมไม่ได้ค้านสมรสเท่าเทียมแต่รู้สึกรังเกียจขยะแขยงและรู้สึกผิดวินัยต้องการร้องเรียน ถ้าอาพูดแทบตายแล้วลงท้ายได้แบบเนี้ย ว่าขยะแขยงรังเกียจทุเรศ ผิดวินัยต้องร้องเรียนถ้าอาเป็นอย่างนี้ไม่มีประโยชน์นะครับ คุณไม่ต้องมายอมรับพวกผมหรอกครับคุณไม่ต้องมาเห็นด้วยกับสมรสเท่าเทียมแล้วครับ คุณไม่มีค่าพอครับใช้คำนี้กันแล้วกัน อากังฟูอยู่ในหนังสือโป๊สมัยก่อนนะครับอันนี้ วุฒิภาวะถดถอยผมว่ามันแล้วแต่เจนคนมั้งครับคนแต่ละเจนมัน เหมือนกันไม่เหมือนกัน ก็ใครอยากกดหัวใจก็กดให้หน่อยนะครับเมตตาหน่อยใครจะส่งกุหลาบส่งเพชรให้ก็ดีนะครับผม มือใหม่ กับกติกาใหม่ซึ่งผมเดี๋ยวผมจะแคปส่งไปให้ ทุกท่านดูแล้วท่านจะรู้ว่า แม่งมีกติกาเซอร์ไพรส์ผมก็งงเหมือนกันอยู่ๆไม่ให้ดึงเพื่อน อะไรวะ <laughs> ตลกที่ไหน ห้ามดึงเพื่อนถ้าไลฟ์ไม่ถึง30นาทีและห้ามดึงเพื่อนถ้าไลฟ์ ไม่ครบอย่างน้อย3วัน separate day นะครับก็ใช้คำว่า separate days
ใจเลย
โอ้โหโหดสัตว์ที่บ้า
เลย
เรื่องของอาก็ประมาณนี้ฮะผมไม่มีลูกคู่คุยผมก็เลยสวัสดีครับคุณ user B515 นะครับ พี่อ๋อให้เตกลับมาทำงานแล้วนะครับเอาดีแล้วถ้าเตจะกลับมาทำงาน ส่งอะไรไม่ได้เลยค่ะอาจารย์นั่นแหละก็เนี่ยก็ นั่นแหละฮะก็ แต่ผมก็เรียนให้ทราบว่าไอ้ที่ส่งกันเนี่ยเขาหัก GP 70% เลยนะฮะผมก็งงเหมือนกันหักอะไรเยอะแยะขนาดนั้น
Qua, vero?
ก็
Nel
อ่ะเรื่อง R จบไป